ครับต่อไปนักศึกษาครับ ต่อไปจะเป็นคลิปในส่วนของการ Activate Windows นะครับ ซึ่ง Windows ที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ จะสามารถใช้งานได้ระยะหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้คือจอมืดนะครับวิธีการสังเกตว่า Windows ของเราได้ผ่านการ Activate หรือยังนะครับ ให้มาที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็เลือกนะครับฟันเฟืองตรงนี้ก็คือ Setting นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ลงไปด้านล่างไปที่ไอคอน Update and Security ครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา เมนูทางด้านซ้ายมือจะมีเมนู Activation นะครับ คลิกที่เมนู Activation นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับนะ unable to reach Windows Activate Server คือไม่สามารถที่จะเข้าไป Activate ได้ นั่นก็แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ได้ Activate นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับก็นะครับเราจะต้องทำการปิด Windows ปิด Antivirus นะครับนะครับ วิธีการปิด Antivirus ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ Activate นั้นนะครับ ให้ไปที่ Start นะครับ แล้วก็ Setting เหมือนเดิมครับ Setting เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Update and Security นะครับ แล้วก็ไปที่ Windows Security นะครับ แล้วก็ไปที่ Virus Threat Protection นะครับ เพราะโปรแกรมที่เราจะทำการ crack นะครับ Activate ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเสียบแผ่นไดรฟ์ไปแล้วเรียกขึ้นมาเนี่ยนะครับ โปรแกรมไวรัสมันจะถือว่าเป็นไวรัสนะครับ แล้วมันจะลบทิ้งทำให้เราไม่สามารถที่จะ crack ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอันดับแรกเราจะต้องปิด antivirus ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่ manage setting นะครับ แล้วก็ปิดเนี่ย ตอบ yes นะครับ มันจะมีอยู่ 3-4 อันตัวนี้นะครับ คือปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับนะให้เราไปปิดทั้งในตัว VMware แล้วก็ตัว ข้างนอกด้วยนะครับนะ แต่นี่ครูสาธิตให้ดูปิดเฉพาะตัวในนะครับนะหลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมที่จะช่วยในการขยายนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราจะต้องติดตั้งก็คือโปรแกรม WinRAR นะครับนะเดี๋ยวครูจะใช้วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม WinRAR นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับนะเพื่อใช้ในการติดตั้งนะครับแตกไฟล์ของตัวโปรแกรม crack นี้นะครับ วิธีการนะครับครูต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน นะครับ เราก็ไปเสียบสายแลนให้เรียบร้อย นะครับของครูก็ต่อ Wi-Fi นะครับ เช่นเดียวกันครับครูก็ต่อข้างในด้วยเหมือนกัน นะครับ ของครูต่อได้เหมือนกันและคราวนี้ นะครับ ครูก็จะไปดาวน์โหลดนะครับตัว WinRAR เพื่อติดตั้งลงไปในตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างต้อนรับนะครับ ซึ่งเราเพิ่งเริ่มจะใช้งานตัว Microsoft Edge เป็นอันแรกนะครับ เป็นครั้งแรกมันก็เลยขึ้นมาปิดไปไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราไปที่ Google ครับ นะเราก็ไปที่ Google ดูช้าหน่อยนะครับมาแล้วนะครับเราก็พิมพ์นะครับก็คือภาษาไทยนี่แหละดาวน์โหลด WinRAR นะครับฟรีถาวรก็ได้นะครับแล้วตัวไหนก็ได้ครับเอาเวลาล่าสุดเลยก็ได้ครับ คลิกตรงนี้เลย นะครับ หลังจากนั้นครูก็ดาวน์โหลดอะไรครับ WinRAR for Windows ตัวนี้นะครับอ่านให้ดีนะครับอันนี้เป็น for Mac OS นะครับอันนี้เป็น for Windows นะครับ พอดาวน์โหลดได้เสร็จเดี๋ยวเราจะติดตั้งลงไปในนี้เลยนะครับอันนี้ไม่มีอะไรปิดทิ้งไปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลด now นะครับติดตั้งไปนี้ ที่เราต้องดาวน์โหลด WinRAR เนี่ยนะครับเพื่อจะใช้ในการ crack โปรแกรมที่เราจะใช้ในการ Activate Windows นั่นเองนะครับมันเลยจำเป็นที่จะต้อง ติดตั้ง WinRAR ซะก่อนนะครับ เมื่อติดตั้งดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดโปรแกรมเปิด Open File ของ WinRAR ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลย นะครับ เดี๋ยวปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน นะครับมาถามว่าโอเคไหมติดตั้งเลยไหม yes ครับ นะครับหลังจากนั้นก็คลิกที่อันนี้ครูมันเบิ้ลนะครับมันเบิ้ล นะครับคลิกที่ install เหมือนเดิมครับ ครูกดหลายครั้งเกินมันจะขึ้น นะครับ อันนี้เมื่อกี้ครูไปย้ำกดมาเลยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ใหม่อันนี้ปิดไป yes ไปก็ได้ นะครับออก นะครับเข้าหน้าต่างนี้นะครับก็ติดตั้งโอเคต่อไปครับแล้วก็ดัน เสร็จแล้วครับ นะครับอันนี้คือ WinRAR ที่เราพร้อมจะใช้งานแล้วคราวนี้โปรแกรมที่เราจะต้อง crack จะต้องอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับเมื่อเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนั้นเสียบเข้าไปใน เครื่อง นะครับ มันจะต้องขึ้นประโยคนี้ครับขึ้นถามนะครับว่าเราต้องการใช้แฟลชไดรฟ์ใช่ไหมใช่ครับเราเลือกอันที่2นะครับแล้วก็เลือกชื่อ Virtual นะครับเพื่อให้นะครับมันรู้จักนะครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ที่เราใช้งานตอบโอเคครับ นะครับสังเกตดูตรงนี้เริ่มแล้วเริ่มมีแล้วนะครับคราวนี้เราไปที่ This PC ครับ นะครับเพื่อไปดูโปรแกรมที่เราจะใช้ในการ crack นะครับ อยู่ที่ไดรฟ์นี้นะครับไดรฟ์ F ตัวนี้นะครับนะอันนี้คือ2 partition ที่เราแบ่งไว้ก่อนหน้านี้นะครับและนี่คือแฟลชไดรฟ์นะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เราจะพบไฟล์เป็นลักษณะแดงๆแบบนี้คือไฟล์ที่ยังไม่ได้ทำการแตกไฟล์ทีนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ โดยใช้โปรแกรม WinRAR เมื่อกี้นะที่ตั้งวิธีการง่ายๆครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกนะครับ Extract to แล้วก็ตามด้วย KMS Auto นี้ได้เลยครับ มันก็จะทำการสร้าง ตรงนี้จะให้ใส่รหัสนะครับ ตอนที่แตกไฟล์ ซึ่งตอนเจ้าของโปรแกรมเขาเซตเอาไว้ก็คือ S B แล้วก็ตามด้วย Z นะครับ S B Z นะครับ แล้วก็โอเคครับ เครื่องก็ทำการแตกสร้างโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์มาจากตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราจะเห็นเป็นรูปกุญแจอันแรกนะครับ ให้เราเลือกอันแรกได้เลยครับนะครับ แล้วก็ตอบ yes ครับนะครับ พอตอบ yes เสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มแรกนะครับ KMS Auto บวกบวกนี่แหละครับได้เลยนะครับ พอคลิกปุ๊บแล้วนะครับ ก็จะเจอปุ่มแรกก็คือ Activate Windows นะครับ คลิก Activate Windows ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อชัวร์นะครับ มันก็จะบอกคีย์มานะครับ คีย์นี้จริงๆ ถ้าเรา Copy แล้วไปใส่ตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ตอนที่เขาถามว่ามี Product Key หรือเปล่านะครับนะก็รอสักครู่นะครับนะทางนะครับโปรแกรมก็จะทำการ Activate Windows ให้นะครับ โดยที่นะครับมันจะทำการ Activate แล้วก็รีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์ของตัวนี้นะครับมันก็รู้จักแล้ว Activate นะครับ Windows 10 เรียบร้อยนะครับนะโอเค อย่างนี้มันบอก Activate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลยเอาแล้วไปที่เดิมครับ เราเพื่อจะไปเช็คดูว่า Windows ของเรา Activate หรือยังไปที่ปุ่มนะครับ แล้วก็ฟันเฟือง Setting ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปโทษผิดนะครับโทษทีไปที่นี่นะครับ แล้วก็ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ไอคอน Update and Security ครับนะครับ แล้วก็ไปที่ Activation นะครับแล้วสังเกตตรงนี้นะครับ Windows is activate มีเติม ed ด้วยแสดงว่าได้ทำการ activate เรียบร้อยแล้วครับ ด้วย license Digital License เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ก็ถือว่า Windows ตัวนี้ได้มีการ activate Windows เรียบร้อยแล้วครับ